สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วย หนูน้อยนักสัมผัสค่ะ หนูน้อยนักสัมผัสนะคะ ก็เกี่ยวกับประสาทสัมผัสของคนเราทั้งห้าอย่างนะคะ ก็คือ หนึ่ง การมองเห็น ซึ่งการมองเห็นก็คือเราจะใช้ตาในการมอง เราจะรับรู้ถึงรูปร่างลักษณะสีสันของสิ่งต่างๆ ด้วยการมองด้วยดวงตานะคะ สอง การได้ยิน เราจะใช้หูในการฟังเสียง และแยกแยะได้ว่าเสียงที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงของสิ่งใด สาม การดมกลิ่น การดมกลิ่นนะคะ เราก็จะใช้จมูกในการดมกลิ่น จมูกก็สามารถแยกแยะได้ว่ากลิ่นที่เราดมนั้นมีกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นค่ะ สี่นะคะก็คือการชิมรส การชิมรสเราจะใช้ปากในการชิมรสนะคะ ปากมีไว้พูดและชิมรสของอาหาร ซึ่งอาหารจะมีรสแตกต่างกันนะคะ ทั้งรสเปรี้ยว รสหวาน รสมัน รสเค็ม ห้า การสัมผัสนะคะ การสัมผัสเราจะใช้มือในการสัมผัสหยิบสิ่งของต่างๆนะคะ ซึ่งลักษณะของสิ่งของนั้นก็จะมีทั้งนุ่ม แข็ง ผิวเรียบ หรือผิวขรุขระนะคะค่ะ เมื่อเด็กๆเรียนรู้แล้วว่า หนูน้อยนักสัมผัสของเรา มีอะไรบ้างนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย